YOUTH LEAGUE ก็คือเวทีการแข่งขันที่พัฒนาเยาวชนในแต่ละรุ่น เค้นศักยภาพให้กับ scout ได้เห็นต่อเนื่องและต่อยอดไปสู่ทีมชาติ
เป็นเวทีที่ให้น้องๆได้มีโอกาสเล่น ไม่ว่าจะเป็นรุ่น U14 U16 U18 จะเห็นตัวอย่างที่มีจริงทำได้จริงและเกิดขึ้นจริง
ฟุตบอลสามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้สร้างครอบครัวได้ก็ยอมรับว่าตอนนี้บอลเยาวชนบ้านเราค่อนข้างที่จะเข้มข้นมาก
อยากพาทีมชาติไทยไปบอลโลกด้วยครับ
การแข่งขัน YOUTH LEAGUE มีความสำคัญกับระบบการพัฒนาเยาวชน ณ ปัจจุบันเนี่ยก็มีรุ่น 14 16 แล้วก็ 18 ปี การแข่งขันของ YOUTH LEAGUE ในครั้งนี้นะครับก็มีความพิเศษก็คือทั้ง Academy หรือสโมสรที่เข้าร่วมโค้ชที่เข้ามาคุมทีม แล้วก็นักกีฬาเนี่ยก็จะอยู่ในระบบสถิติของสมาคมทั้งหมด ฐานข้อมูลทั้งหมด Academy ต้องถูกรับรองและเป็นสมาชิกของสมาคม นักกีฬาต้องถูกลงทะเบียนโค้ชก็ต้องมี license รูปแบบการแข่งขันก็มีจำนวนแมตช์แล้วก็ format การแข่งขันที่เพียงพอต่อการเค้นศักยภาพมาจนเราสามารถใช้ scout ผู้ติดตามฟอร์มเนี่ยเข้าไปแล้วก็คัดเลือกเข้ามาสู่ฐานข้อมูลของสมาคมก่อนที่จะถูกเรียกตัวเพื่อคัดเป็นทีมชาติในรุ่นอายุนั้นๆต่อไป
ผมคิดว่าเด็กๆเราพวกนี้ถ้าเขาได้มีโอกาสเล่นเขาได้พัฒนา ในขณะที่ว่าถ้าไม่มีเลยเขาต้องพยายามเบียดรุ่นพี่เขาไปเล่นซึ่งโอกาสน้อยมากนะฉะนั้นตอนนี้เวทีทัวร์นาเมนต์นี้ก็เป็นเวทีที่ให้น้องๆได้มีโอกาสเล่น ยิ่งเล่นก็ยิ่งได้พัฒนานะฉะนั้นผมก็อยากให้สนับสนุนให้ว่าถ้าน้องได้มีโอกาสแล้ว อยากให้ทำให้เต็มที่ฝึกซ้อมเชื่อฟังที่โค้ชสอนนะครับแล้วก็พยายามต่อไปนะครับ
สิ่งแรกเลยคือว่าเราต้องปลูกฝังเรื่องระเบียบวินัยแล้วก็เรื่องความรับผิดชอบก่อนครับสร้างเป้าหมายให้เขาว่าต่อไปเราจะไปอยู่ตรงจุดไหนจุดไหนเพราะว่าฟุตบอลเลี้ยงตัวเองได้สร้างครอบครัวได้ด้วยนะครับ
เมื่อ2ซีซั่นที่แล้วนะครับเรามีนักเตะ prime no name กองหน้าอยู่คนหนึ่งชื่อธีรศักดิ์เผยพิมายต้นก็มาเล่นกับเราช่วงน้องต้นก็เป็นที่ไม่รู้จักเลย คนไม่รู้จักกองหน้าตัวนี้คือใคร จบลีกด้วยการที่ว่าเขาเป็นดาวซัลโวของ T3 ในโซนกรุงเทพนะครับเขาก็ทำได้ดีนะครับในปีถัดมาเขาถูกเรียกติดทีมชาติชุดU23โดยโค้ชโย่งหลังจากกลับมาก็ได้เซ็นกับท่าเรือ ล่าสุดปีที่แล้วได้ติดชุดใหญ่แล้วฉะนั้นเรามีตัวอย่างที่ชัดเจนเลย ซึ่งสิ่งที่ดีก็คือว่าต้นเนี่ยก็ยังเข้ามาในแคมป์ของเราอยู่ตลอดก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราตลอดฉะนั้นน้องๆเนี่ยจะเห็นตัวอย่างที่มีจริงทำได้จริงและเกิดขึ้นจริง ปีถัดมาเราก็มีดันตัวอื่นขึ้นไป สามารถขายไปให้ทีมใหญ่ได้อีกนะฉะนั้นน้องๆเห็นตัวอย่างแล้ว คนที่2คนที่3มีแล้ว เขาจะเป็นคนที่4ที่5หรือเปล่านั่นเองนะครับ
เป้าหมายของ YOUTH LEAGUE ในแต่ละรุ่นแนวการสอน แล้วก็รูปแบบสไตล์การเล่นที่เราอยากเห็นเนี่ยต้องออกมาจากการฝึกสอนของโค้ชที่เราอบรมออกไป เช่น อายุเท่านี้ไม่เกิน 14 ปี 16 ปี 18 ปี เราอยากจะเห็นการทำงานแบบทีมเวิร์กการสื่อสาร การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า การเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่กดดัน ซึ่งแต่ละ U เนี่ยก็จะมีเรื่องของโค้ชที่เรากำหนดไว้ว่าเราต้องการจะเห็นอะไรจากการแข่งขันเพื่อต่อยอดไปเป็นทีมชาตินะครับ YOUTH LEAGUE ไม่ควรจะจบเพียงแต่ละปีและหายไป นะครับมันจะต้องมีการเก็บข้อมูลเพื่อวิเคราะห์นักกีฬาคนคนเดียวกันนี่แหละในปีนี้ที่เขาอายุเท่านี้พออายุเกินมาเป็น 16 เขามีความแตกต่างและมีความต่อเนื่องยังไงบ้างดังนั้น Youth League เนี่ยเป็นเวทีที่เราได้ติดตามฟอร์มนักกีฬาที่มีพรสวรรค์แล้วก็สามารถที่จะต่อยอดต่อไปได้
14 ปีจะเป็นเด็กที่ยังไม่โตมาก ส่วนใหญ่เด็กจะโฟกัสที่การเล่นบอลอย่างเดียว ส่วนในรุ่นของ 16 ปีตรงนี้จะเป็นช่วงวัยรุ่นควบคุมอารมณ์ตัวเองยังไม่ค่อยได้ ส่วน 18 ปีเด็กก็จะค่อนข้างโตเริ่มควบคุมตัวเองได้แล้ว ถ้าเกิดมีการทำผิดกติกาผู้ตัดสินก็อธิบายให้เขาเข้าใจว่าอันนี้ถูกอันนี้ผิดต้องคอยปรามคอยระวังในเรื่องการใช้อารมณ์อธิบายไปทางแนวทางของกติกา
ความเข้มข้นมันก็ต้องต่างกันตามระดับนะครับ เด็กชุด U18 กับ T3 ความเข้มข้นจริงก็ใกล้เคียงกันแล้ว ชุด U16 ชุด U14 ทีมพรามเรามีทั้ง 2 ชุดนี้ ปัจจัยเรื่องการเรียนพอเด็กถ้าไปโรงเรียนก็สามารถมาได้เฉพาะหลังเลิกเรียน ปัจจัยเรื่องเวลาเข้ามาเกี่ยวด้วย การซ้อมสามารถซ้อมได้อาทิตย์หนึ่ง5วัน ก็อาจจะเป็นได้แค่ 3 วัน
บอลมันมีแพ้มีชนะอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าวันไหนที่เราแพ้ยอมรับความไม่แพ้แล้วเรากลับมาปรับปรุงก็เดินหน้าต่อครับ เพราะว่าฟุตบอลมันมีหลาย ๆ เกมที่ให้เราเล่นครับเรายอมรับว่าตอนนี้บอลเยาวชนบ้านเราค่อนข้างที่จะเข้มข้นมาก
ชื่อเด็กชายธีรโชติ ชื่อเล่นชื่อคีเปอร์ครับ อายุ 12 อยู่ STB ครับ
ธนวิทย์คำบริรักษ์กุลครับ ชื่อเล่นโฟกัสครับอายุ 13 อยู่สโมสร STB Academy ครับ
ชื่อภูเก็ตครับ อยู่ U14 ทีม STB Academy ครับ
ชื่อเตปักครับ อายุ 15 ปีสโมสร STB Academy ครับ
ชื่อโบนัสสุมนัสสุดาทิพย์ครับ เล่นอยู่สโมสรทรูแบงคอกครับผม U17
ชื่อเอกราชสารสุวรรณครับ ชื่อเล่นชื่อฟีฟ่าครับ อยู่ U17 ทีมทรูแบงคอกยูไนเต็ดครับ
ชื่อหมูหยองครับ อยู่พาม FC ครับ รุ่น U18 ครับ
เห็นพี่เล่นฟุตบอลก็เลยเล่นตามครับ พี่ชายอยู่ทีมชาติครับ U22
ตอนเด็กเห็นพวกพี่เขาเล่นแล้วก็อยากเล่นบ้างครับ มันสนุกดี
ได้ลองไปเล่นดูแล้วก็สนุกกับมันครับ ก็ช่วยให้เจอเพื่อนใหม่ ๆ เยอะครับ แล้วก็ได้มีร่างกายแข็งแรงมีสุขภาพดีก็เลยชอบถึงทุกวันนี้ครับ
พ่อกับแม่เป็นนักกีฬา เขาพาจับเตะฟุตบอลตั้งแต่เด็กเลย
เพื่อนเป็นคนชวนมาเล่นครับผม ตอนแรกก็เล่นเพื่อความสนุก แต่ว่าพอมาคัดทีมโรงเรียนมาคัดทีมสโมสร มันรู้สึกว่ามีเป้าหมาย มี target ที่เราต้องไปมากขึ้นครับ
มันสามารถเป็นอาชีพของเราได้ครับ เลี้ยงดูครอบครัวได้ มันเป็นความสุขของเราเวลาที่ได้เตะครับ ได้เต็มที่กับมัน
ผมก็เล่นอยู่ Academy หนึ่งครับ แล้วก็มีโอกาสเจอกับ STB ครับ STB ก็ scout มาครับ แล้วก็ดีใจครับที่รู้สึกว่ามีคนเห็นศักยภาพของเรา
ก็ตอนแรกผมอยู่ Academy ที่ต่างจังหวัดครับ มีข่าวมาว่ามีเปิดคัดที่กรุงเทพครับ ผมก็ได้มาคัด แล้วก็ติดมาอยู่ที่นี่ตอนอายุ 9 ปีครับ ก็รู้สึกดีใจมากครับ เพราะว่าไม่เคยแบบติดที่ไหนมาก่อนเลยครับ ก็มาติดที่นี่ที่แรก
โรนัลโดครับเขาเก่งมากแล้วก็ความเร็วแข็งแรง
โรนัลโดครับ
อังเนส อิเนตาชอบเพราะว่าเขามีความนิ่งมีความคลาสสิกครับคลาสฟุตบอลถึงสามารถคุมเกมได้
เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ครับแบ็คขวาของลิเวอร์พูลเขาเป็นคนที่แบบมีสไตล์มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองครับ
มานูเอล นอยเออร์ครับผู้รักษาประตูของเยอรมันชอบสไตล์การเล่น sweeper keeper ครับแล้วก็ระเบียบวินัยในการรักษาร่างกายครับ
ตอนเด็กเล่นบอลยังไม่ค่อยจริงจังครับเล่นไปกับเพื่อนสนุกสนุกครับแต่ตอนโตมาเริ่มจริงจังครับอยากติดทีมชาติมากขึ้นครับ
ความเข้มข้นในเกมครับแล้วก็การเข้าปะทะหรือว่าเซนส์ฟุตบอลอะไรประมาณนี้ครับ
อยากเล่นทีมชาติชุดใหญ่ครับแล้วก็อยากไปเล่นพรีเมียร์ลีกครับผม
อยากติดทีมชาติ
อยากเห็นตัวเองไปเล่นในยุโรปครับก็ประสบความสำเร็จในอาชีพฟุตบอล
มีเป้าหมายก็คืออยากเล่นฟุตบอลอาชีพครับอยากติดทีมชาติเพราะว่ามันสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ครับเป็นความภาคภูมิใจของเราครับที่ทำมาตั้งแต่เด็กจะได้รู้สึกว่าแบบตัวเองทำได้ครับ
อยากไปเล่นลีกอังกฤษครับอยากไปเล่นให้ลิเวอร์พูลครับแล้วก็พาทีมชาติไทยไปบอลโลกด้วยครับ